สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกันวันนี้พี่น้อง 19 กันยายนพี่น้องครับ วันนี้จะมาปลูกรากตะขาบต้นนี้พี่น้องนะครับ คลิปนี้พี่น้องครับ จะมา พาพี่น้อง FC มาทำรากตะขาบตั้งแต่แรกเลยนะครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะต้นนี้พี่น้องครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้อง FC ที่ชื่นชอบชวนชมพี่น้องนะครับ เราจะมาทำรากตะขาบกันนะครับ ต้นนี้พี่น้องครับ เราจะปลูกวันนี้เลย เราจะปลูกให้อ้วน ให้รากเขาใหญ่ให้ต้นเขาโตพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจพี่น้องครับของคนหลายคนนะครับที่ชอบชวนชมพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีก4ต้นพี่น้องครับนี่วันนี้จะทำให้ดูเลยนะครับ เราจะทำเสร็จเราจะปลูกเลยเราจะเขียนป้ายเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับ4ต้น5ต้นนะครับ มาดู ว่าชวนชมที่เราทำ เสร็จปุ๊บ นะครับตัดปลูกเลยมันจะเป็นเช่นไรในระยะเวลา 3-4 เดือนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะแต่งเอารากต้นนี้ก่อนพี่น้องครับ เพื่อจะเอาลงดินปลูกพี่น้องนี่นะครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่น้องครับใหญ่กว่าปากกานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งรากแป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับจะได้ปลูก แล้วจะเขียนไว้เลย19 เดือน 9นะครับลงปลูก เราก็จะไปดูอีกที 3-4 เดือนข้างหน้าพี่น้องครับ ว่าเขาจะเป็นเช่นไรนะครับ เมื่อเราเอามาทำได้ขนาดนี้แล้วพี่น้องครับ ส่วนตัวก็ไม่ต้องกลัวแล้วพี่น้องนะครับ ว่าการทำรากตะขาบ ไม้สายพันธุ์นี้พี่น้องครับยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์นะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วพี่น้องครับว่าเราจะทำไม่ได้นะครับ ต่อไปก็คงจะทำกันสนุกแหละพี่น้องครับ ถ้าพี่น้อง FC ท่านไหนได้เจอผมทำ รากตะขาบในคลิปนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะแต่งรากจะได้เอาลงปลูกพี่น้องครับ นี่นะครับ ครับผมพี่น้องครับ สำหรับชวนชมต้นนี้พี่น้อง นะครับ ผมเอาไว้แค่4เส้นพี่น้องครับ มีราก4เส้น รากที่มันยาวมาผมตัดทิ้งหมดพี่น้องครับเพราะว่าเส้นนี้มันสั้นกว่าเห็นนะครับ เส้นนี้มันสั้นพี่น้อง ผมก็ตัดให้มันเท่ากัน ทั้ง4เส้นเลยนะครับ ทีนี้พี่น้องครับผมจะปลูก เอาไว้เลยนะครับ มาดูกันพี่น้องครับวันนี้จะใช้โฟมพี่น้องใช้โฟมในการรองก้นกระถางนะครับ เดี๋ยวผมจะไปผสมดินมาปลูกแป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับผม ครับผมพี่น้องครับ ผสมดินเอาไว้พี่น้องนะครับ ก่อนที่จะลงปลูกพี่น้องครับผมจะพาพี่น้องมา ถอนชวนชมต้นเล็กๆพวกนี้พี่น้อง นี่นะครับ ถอนขึ้นมาเพื่อตัดรากนะครับ นี่พี่น้องครับ ถอนขึ้นมาพี่น้องนะครับ ผมจะเอาไปล้างน้ำแล้วมาตัด ทำรากตะขาบครับ ตัดเพื่อเอาไป แช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้นะครับ ผมจะเอาไปแช่น้ำยาเร่งราก สักพักหนึ่งพี่น้องนะครับ แล้วผมก็จะเอามา ป้ายปูนแดงนิดนึงผมก็จะลงปลูกเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ เมื่อเราถอนชวนชมออกจากกระถางเรียบร้อยพี่น้องเราก็ไปล้างดินนะครับล้างดินออกให้สะอาดนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้พี่น้องนะครับ ทีนี้พี่น้องครับเราก็มาไล่ตัดรากฝอยออกไปก่อนนะครับ รากเส้นเล็กๆพี่น้องนะครับตัดทิ้งไปพี่น้องครับ ตัดทิ้งไปพี่น้องนะครับ หลังจากนี้พี่น้องครับ ถ้ามันไม่สะอาดก็เอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับ เอาไปล้างน้ำพี่น้อง เราจะตัดรากฝอยพวกนี้ออกไปพี่น้องครับนะ เราจะมองดูว่ามันยังเลอะอยู่ไม่สะอาดนะครับ ก็แนะนำพี่น้องครับ เอาไปล้างน้ำอีกรอบนะครับ ให้มันสะอาดกว่านี้ก่อนที่เราจะมาตัด ราก เพื่อทำรากตะขาบนะครับพี่น้อง เราล้างรอบนี้เราไม่ต้องล้างอีกแล้วพี่น้องครับหลังจากตัดเสร็จนะครับเราจะใช้ทิชชู่ซับเอานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างมาให้ดูพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับเมื่อเรา เอารากฝอยออกแล้วพี่น้องเราจะ เอาชวนชมไปล้างอีกรอบหนึ่ง ก็อย่าลืม ตัดริดใบทิ้งไปนะครับตัดใบออกไปด้วยนะครับพี่น้อง ตัดใบออกไปให้หมดนะครับพี่น้องครับไม่จำเป็นที่จะต้องตัดจนถึงโคนใบนะครับพี่น้องครับตัดให้มันเหลือแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันเหลืองแห้งร่วงลงไปเองนะครับ ทีนี้พี่น้องครับ เราก็จะตัดมัน ตัดทำรากตะขาบนะครับพี่น้อง เราจะไม่ตัดขึ้นมาด้านบนสีเขียวนะครับพี่น้องครับ จะไม่ตัดขึ้นมาสูงนะครับ เราจะเอา ตัดเฉพาะ ตรงขาวๆมันนะครับ เวลาตัดถ้าพี่น้อง FC มีเขียงพี่น้องครับ ก็เขียงมาวางแล้วก็ตัดนะครับ ถ้าพี่น้องไม่ถนัดก็ ตัดแบบผมก็ได้พี่น้องนะครับ ปึ๊ดเดียวตัดรากตะขาบพี่น้องครับ อยู่ที่ความถนัดมือของเรานะครับพี่น้อง เราจะตัดให้มันขาดปึ๊ดเดียวเลยนะครับพี่น้องครับนี่ ตัดให้มันขาดทีเดียวไปเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่า เราจะถนัดแบบไหนนะครับพี่น้องนี่นะครับ เน้นย้ำนะครับพี่น้องครับเราจะต้องตัดให้มันตรงนะครับพี่น้อง ตัดให้มันตรงนะครับ หลังจากตัดเสร็จพี่น้องครับ ผมก็จะไปแช่น้ำยา B1 ที่ผสมน้ำไว้นะครับ มันจะได้ไม่สิ้นเปลืองมากพี่น้อง แบบนี้นะครับพี่น้องครับจะวางไว้แล้วก็ ตัดเลยก็ได้เอาไว้ในเขียงก็ได้พี่น้อง เน้นย้ำนะครับพี่น้องครับสันมีดของเราเนี่ย <coughs> อย่าให้มันหนามากนะครับ ถ้ามีดที่เราซื้อมาเราจะต้องดูด้วยพี่น้องครับสันมีดเรามันยาวมันใหญ่มากไหมนะครับ เวลาเราตัดไปพี่น้องครับ มันจะ ทำให้ ชวนชมเราฉีกได้นะครับเพราะว่าสันมีดมันใหญ่พี่น้องนะครับ อย่างผมนะครับพี่น้องครับเวลาตัดผมก็ ไปอย่างนี้เลยพี่น้องนี่เห็นไหม เมื่อเราตัดแบบนี้พี่น้องครับบางครั้ง มันจะฉีกตรงนี้นะพี่น้องนี่ร่องรอยมันฉีกเห็นไหมครับนี่ นะครับ นี่ มันเอาไม่ได้เราจะต้องตัดใหม่พี่น้องครับ ตัดใหม่ ถ้าเราใช้แรงเกินไปพี่น้องครับมันก็จะเป็นแบบที่ผมบอกเมื่อกี้แหละนะครับมันจะทำให้ ต้นมันฉีกขึ้นข้างบนนะครับพี่น้อง หลังจากตัดได้แบบนี้พี่น้องครับเราก็เอาทิชชู่มา ซับยางออก เพื่อเอาไปแช่ในน้ำยา B1 นะครับ แล้วก็จะเอาไปแช่ไว้พี่น้องนะครับ แช่ไว้ไม่นานพี่น้องครับแช่แป๊บเดียวนะครับ แช่แป๊บเดียวพี่น้อง การแช่น้ำยา B1 พี่น้องครับ แล้วก็แช่สัก10 นาทีก็ได้พี่น้องนะครับแล้วเอาขึ้นมาผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็ตามด้วยปูนแดงพี่น้องนะครับ นะครับ ผมจะตัดเห็นไหมพี่น้องครับผมเหลือไว้เยอะเลยพี่น้องเพราะว่ารากมันจะออกดีมากนี่ไอ้ตรงขาวๆนี่พี่น้องนะครับ รากมันจะออกดีพี่น้องนะครับ หลังจากนี้ก็ซับยางเอาไปแช่ไว้พี่น้องเอาไปแช่ยา B1 นะครับ ครับผมพี่น้องครับเรียบร้อยดีนะครับต่อไปก็จะปลูกรากตะขาบแล้วนะครับพี่น้อง ผมก็เอาโฟมรองพื้นนะครับรองก้นกระถางพี่น้องครับ ทีนี้ผมจะปุ๋ยรองพี่น้องครับ ปุ๋ยรองชั้นที่หนึ่งพี่น้องครับ เอาปุ๋ยรองชั้นที่หนึ่งนะครับ นี่ชั้นล่างสุดพี่น้องนะครับ แล้วผมก็จะเอาดินปลูกของเรามาใส่เหมือนเดิม ไม่มีการใส่ทรายนะครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้องครับ ใส่ลงไป แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง กดลงไปหน่อย ทำให้มันเป็นรูปภูเขาเอาไว้นะครับพี่น้อง เราไม่ได้ใช้ทรายด้วยนะครับ แต่ถ้ามีทรายก็เอาทรายมาโรยแล้ว ชวนชมลงไปตั้งนะครับ <coughs> แต่ผมไม่มีนะครับผมไม่มี แต่มีก็ไม่ใช้วันนี้นะครับนี่พี่น้องจะเป็นรูปภูเขานะครับ พี่น้องก็ เอามือ จิ้มลงไปหน่อยพี่น้อง จิ้มลงไปนิดหนึ่งพี่น้องครับให้เป็นรูตรงกลางนะครับ ทีนี้พี่น้องครับผมก็จะเอาชวนชมต้นนี้ ลงปลูกนะครับ จะวางลงไปแบบนี้เลยพี่น้องครับกดลงไปนิดนึงผมก็จะ กลบดินพี่น้องกลบดิน นี่นะครับ <coughs> ขอบกระถางก็กดลงไปพี่น้องครับกดลงไป กดเข้าด้านในเพื่อให้เป็นรูปภูเขาไว้ครับ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ ต่อมาพี่น้องครับเราจะต้องเอาปุ๋ยโรยอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้พี่น้องครับโรยปุ๋ยเสร็จเราก็เอาดินปลูกของเรามากลบ ไว้พี่น้องครับ กลบลงไปเลย กลบแบบนี้แล้วนะครับพี่น้องครับก็กดลงนิดนึงพี่น้องกดจัดรูปแบบ ให้ขอบกระถางมันเหลือพื้นที่นะครับเวลารดน้ำดินจะได้ไม่ไหลออกกระถางเรา ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับหลังจากนี้ครับพี่น้องเอาไปวางไว้ในแดดนะครับ รดน้ำได้เลยนะครับพี่น้องรดน้ำและเอาออกแดดเลยนะครับแดดแรงยิ่งดีนะครับการทำรากตะขาบ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ต่อมาพี่น้องครับจะพามาปลูก อีกต้นหนึ่งที่ทำรากตะขาบไว้แล้วนะครับพี่น้องครับ จะได้ดูกันนะครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ ปลูกต้นนี้พี่น้องต้นมันเล็กจะจัดรากยังไงพี่น้อง นี่ครับตัวช่วยเรานะครับ พี่น้องก็ไปหาดินเหนียวมาพี่น้อง ถ้ามีดินเหนียวดินในถุงมันจะเหนียวเหนียวพี่น้องครับนี่เอามาปั้นพี่น้อง เราจะปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับพี่น้องครับเห็นไหม นี่ แล้วก็ล็อกรากล็อกรากเสร็จก็เอาไปตั้งไว้ เอาปุ๋ยใส่ดินกลบเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะทำให้ดูพี่น้องครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับการลอกรากพี่น้องนะครับ เราจะใช้ทางมะพร้าวก็ได้หรือหญ้าคาก็ได้นะพี่น้อง ทีนี้พี่น้องครับผมก็จะเอาลงปลูกเลยนะครับ เมื่อเราใช้ดินปั้นพี่น้องครับเราก็ปลูกลงต่ำๆไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเป็นรูปภูเขาแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ หลังจากวางแบบนี้พี่น้องครับ กดดินลงไปนิดนึงแล้วก็กลบมันลงไป น้อง เราจะต้องกลบก่อนนะพี่น้องครับกลบก่อน กลบไว้แบบนี้พี่น้องครับ นี่นะครับทีนี้ เราก็เอาปุ๋ยมาโรยอีกรอบหนึ่งพี่น้อง โรยปุ๋ยลงไป ต่อมาพี่น้องครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือจับไว้ เอาดินกลบนี่ฝั่งนี้ได้แล้ว นะครับ ทีนี้เราก็มากลบฝั่งนี้ นี่ไล่กลบลงไปเลยพี่น้องครับ ง่ายไหมพี่น้อง ที่เหลือก็คงจะไม่ได้ทำแล้วล่ะเพราะว่าคุณชายตื่นแล้วนะครับพี่น้อง ครับ กลบไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็จะทำให้มันเป็นแรงบันดาลใจของพี่น้องเรานะครับในการทำรากตะขาบนะครับพี่น้อง นะครับก็ปลูกไป2ต้นก่อนพี่น้องเหลืออีก3ต้นเดี๋ยวมาไล่ปลูกทีหลังนะครับผม ลาไปก่อนพี่น้องครับรู้สึกจะยาวมากคลิปนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับคุณชายตื่นพอดีนะครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ